ก็มาอ่านแพตช์โน้ตอัปเดตวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้นะครับ ก็ตามคาดนะตัวคุกกี้ตัวที่เข้ามานะครับเป็นระดับ epic คุกกี้รสกวียามันเป็นสายป้องกันนะครับ ก็อยู่แถวหน้านะครับ skill อัศวินที่ไม่กลัวแพ้ เมื่อใช้ skill การโจมตีปกติจะแข็งแกร่งขึ้น ขอบเขตกว้างขึ้น แล้วก็เปลี่ยนความเสียหายเป็นธาตุแสงนะครับ รวมถึงสร้างความเสียหายเพิ่มเติมตามสัดส่วนจำนวน buff เพิ่มความเร็วโจมตีด้วยนะครับ ก็แน่นอนนะครับมาทรงนี้คล้ายๆกับมาร์แลนเลย ก็คือการโจมตีจะเป็นเป็นมุมกว้างนะครับ แล้วก็เสียหายแรงขึ้นตามจำนวนความเร็วโจมตีนะครับยิ่งโจมตีเร็วมากเท่าไหร่การโจมตีปกติก็จะรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น แล้วก็จะมีความเป็น buff เพิ่มความเร็วโจมตีนะครับ ให้กับคุกกี้สอง สองตัวที่มีความเร็วโจมตีสูง จากนั้นนะครับจะมอบ buff อ่าตัวนี้จะมี buff เพิ่มความเสียหายของการโจมตีธาตุแสงนะ ก็จะเหมือนกับลูกพรุนที่เพิ่มความเสียหายธาตุพิษ แล้วก็แคปไซซินที่เพิ่มความเสียหายธาตุไฟนะครับ จากนั้นจะมี buff ต้านทานลดความเร็วโจมตีแก่คุกกี้ทั้งหมดด้วยนะครับ ก็หมายความว่าถ้าคุกกี้กวียามันไปอยู่ในทีมที่เป็นความเร็วโจมตีนะครับ พวกประเภท debuff ที่ลดความเร็วความเร็วโจมตีซึ่งจะอยู่ในสังกัดของอทีมน้ำแข็งเนี่ยก็คือจะไม่สามารถทำอะไรได้นะครับต้านทานการลดความเร็วโจมตีนะครับ เป็นการสกัดไปเลยทำให้ทีมความเร็วโจมตีน่าจะกลับมาใช้ได้อีกครั้งนะ แล้วก็เมื่อ skill สิ้นสุดนะ จะทำการฟาดลงมานะครับ เป็นดาบแห่งแสง ดาบยักษ์นะครับ ซึ่งความเสียหายตัวนี้จะเพิกเฉยต่อการลดเสียหายความบางส่วนด้วยนะ ก็คือไม่ใช่แบบ True Damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สามารถเจาะเกราะได้ส่วนหนึ่งนะครับ เป็น damage สุดท้ายนั่นเองนะ แล้วก็ ในกรณีที่คุกกี้กวียามันนะ ได้รับ debuff นะครับ จะได้ลดความเสียหายเพิ่มเติมให้กับตัวเองนะครับ ก็เหมือนกับว่าพอตัวเองได้รับ debuff เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็จะเปลี่ยน debuff ตรงนั้นให้กลายเป็นลดความเสียหายนะครับ ก็ ทำให้ตัวมันเองนะครับยืนอึดได้พอสมควรเลยนะ โดยที่ไม่ต้องมีพวกท็อปปิ้งลดเสียหายมากนะครับ ก็คิดว่าแนวโน้มน่าจะไปทางท็อปปิ้งโจมตีได้เลยแบบนี้ แล้วก็เมื่อโจมตีแบบปกตินะครับความเร็วโจมตีจะเพิ่มขึ้น หมายความว่ายิ่งนางอ่ะโจมตีปกติอ่ะเร็วมากเท่าไหร่นะครับ มันจะมีการ buff ความเร็วโจมตีให้ตัวเองอยู่แล้วนะ ซึ่งแบบนี้ดีนะ เพราะว่าเท่ากับว่าตัวนางอ่ะแทบจะไม่ต้องไปมีความเร็วโจมตีให้ตัวเองเลยก็ได้ ตัวเองยิ่งตียิ่งยิ่งตียิ่งเร็วอยู่แล้ว ไปเน้น buff สองตัวที่ความเร็วโจมตีสูงดีกว่านะ แล้วก็จะมีการต้านทานการขัด skill นะครับ ก็โดยรวมนะครับความสามารถก็ไปในเชิงของธาตุแสงแหละ อ่า น่าจะทำทีมแสงได้ละหนึ่ง แล้วก็ทำทีมตีไวได้ละหนึ่งนะ โดยที่ตัวนางเองอ่ะ นอกจากไป buff ให้กับสองตัวที่ความเร็วสูงสุดแล้วอ่ะ ตัวนางเองก็คือมันตัวนางก็จะอยู่ในสังกัดที่เป็นโจมตีเร็วอยู่แล้ว น่าจะประมาณนี้คิดว่าทีมแสงทีมตีไว แล้วก็อีกทีมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ที่ผมเคยวิเคราะห์ไว้แล้วอ่ะ ถ้าเป็นรวมกับเจ้าแคปไซซินแล้วก็ลูกพรุนอ่ะ หมายความว่านางจะเปลี่ยนให้แคปไซซินกับลูกพรุนอ่ะตีไวขึ้น แล้วก็ที่ผมเคยบอกว่าสองตัวนั้นอ่ะยิ่งโจมตีเร็วนะครับ จะมี damage ในส่วนของอ่า step step แรกได้ของลูกพรุนก็จะมียาขวดเล็ก แคปไซซินก็จะเป็นการทุบไฟรัวๆนะครับ ผมคิดว่าทีมสามโรงเรียนเนี่ยเป็นไปได้นะสำหรับตัวเนี้ย ถือว่าความสามารถน่าสนใจมากนะครับ อ่ะอันนี้ที่ไม่คาดคิดนะครับ candy วิเศษนะคุกกี้รสลาเต้ มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะ ถือว่าความสามารถก็จะเป็น ขณะใช้ skill นะครับ จะลด debuff ให้เพื่อนร่วมทีม แล้วก็เพิ่ม debuff ให้เหล่าศัตรูอันนี้มันเป็นเอฟเฟกที่ว่า เอ่อลด debuff ก็คือต้านการได้รับ debuff นะครับ ก็คล้ายๆกับของอ่าพาเฟ่ของ บี ที เอส นะครับ ประมาณนั้นเลย แล้วก็จะทำการเพิ่มปริมาณ debuff นะครับ แบบนี้มันจะดีกับพวกสายที่เป็นสาย damage ต่อเนื่องนะ อย่างพวกธาตุพิษอ่ะก็ค่อนข้างดีเลย แล้วก็ ความเสียหายหนึ่งครั้งนะครับ จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมต่อเป้าหมายที่ติดเอฟเฟกต์เพิ่ม debuff นั่นแหละ มันจะเหมือนกับว่าตัวมันเองสร้าง debuff ให้กับศัตรูเพิ่ม แล้วก็ยังสร้างความเสียหายเพิ่มเติมจาก debuff นั้นด้วย แล้วก็อ่าอันนี้จะไปเสริมกับทีมพิษเต็มๆเลยนะ กรณีที่เป้าหมายติด debuff พิษนะครับ เป้าหมายจะได้รับ debuff เพิ่มเพิ่มเติมเป็นการลดการฟื้นฟู ก็คือถ้าเกิดไปใช้กับทีมพิษอย่างลูกพรุนอาโฟกาโต้แล้วก็เห็ดพิษเนี่ยศัตรูที่ติดพิษนะครับ จะฮิวไม่ค่อยขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆความสามารถนี้มันแฝงแฝงอยู่ในอย่างเจ้าตัวที่เป็นเห็ดพิษที่ถูก buff มาใหม่อยู่แล้วนะครับ ก็คือยิ่งโดนพิษมากเท่าไหร่นะครับ ก็ยิ่งฮิวไม่ขึ้นมากเท่านั้น น่าจะน่าจะไป combo กับทีมพิษได้อันเนี้ย แล้วก็ปรับ status นะครับของลาเต้นะครับให้ดีขึ้น ป้องกันเพิ่มชีวิตเพิ่มนะครับ ไม่ค่อยมากหรอกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อันนี้มาพร้อมกันอีกอันนึงนะครับ เป็น candy วิเศษของมาร์แลนด์ ถ้าเกิดของลาเต้มันเป็นสังกัดคล้ายๆกับสังกัดของพิษเหมือนกันนะ ไอตัวมาร์แลนด์เนี่ยก็น่าจะเป็นสังกัดสังกัดแสง แล้วก็ก่อนหน้านี้เข้ามาเป็นสังกัดไฟก็คือหมาล่า เท่ากับว่า candy ตัวใหม่ สาม ตัวเนี่ย เป็นสังกัดธาตุที่ support กับของตัวไตรพาโคนครบเลยนะ อ่ะคำอธิบายเอฟเฟกต์ candy วิเศษมาร์แลนด์นะครับ ได้รับพลังแห่งแสงมอบความเสียหายเพิ่มเติมจาก skill ก็คือ skill จะแรงขึ้นปกติ skill จะเป็นการฟาดรัวๆนะครับสำหรับสำหรับทีมตีไวอยู่แล้วนะ แล้วก็จะปล่อยเป็นธาตุแสงเพิ่มเติมทุกครั้งนะครับ ตามจำนวนการโจมตียิ่งตีมากก็จะยิ่งเพิ่ม damage ธาตุแสงเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายมากขึ้น รวมถึงสร้างความเสียหายคงที่ด้วยนะครับอ่าอันนี้เป็น True Damage เพิ่มเติมตามสัดส่วนพลังชีวิตสูงสุด อันนี้จะเป็นพลังสูงสุดของศัตรูนะ ไม่น่าจะเป็นของตัวมาร์แลนด์หรอก เพราะถ้าไม่อย่างนั้นนะคือไปเสริมพลังชีวิตให้มาร์แลนด์แล้วมันตีแรงเป็น True Damage อันนี้อันนี้อาจจะเกินไปนิดนึง ก็น่าจะคล้ายๆกับตัวฉลามเชอร์เบตนะครับ นอกจากนั้นก็คือจะมีการฟื้นฟูนะ heal ให้ตัวเองได้ แล้วก็ skill พอจบนะครับ จะพลังแห่งแสงที่เหลือจะสร้างเป็นโล่ด้วยให้กับตัวมาร์แลนด์เองนะครับ ทำให้มันเหมือนกับว่า heal ได้สร้างโล่ได้ก็คืออึดขึ้นอีกนะครับ แล้วก็จำกัด True Damage นะครับอยู่ที่ไม่เกิน สามแสน อ่ะแล้วก็ปรับสมดุลอันนี้คือค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เพิ่มพลังโจมตีของมาร์แลนด์ทั้ง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เกือบ เท่าไหร่อ่ะ เกือบครึ่งอ่ะ สมมติของเดิมถ้ามีอยู่ประมาณ สามสี่ หมื่นนี่คือเพิ่มขึ้นไปเกือบ ห้าหมื่นอ่ะ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ ป้องกันเพิ่มนิดหน่อย แล้วก็พลังชีวิตเพิ่มค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะ สิบสาม เปอร์เซ็นต์ โอเค เท่ากับว่า candy วิเศษเข้ามาครบสามธาตุนะครับ ลาเต้พิษ มาร์แลนแสง หมาล่าไฟ โอเค ทีนี้ก็คือแนวโน้มจะไปทางทีมธาตุแล้ว ถัดมานะครับ อัปเดต skin ใหม่ หก ชนิด ก็คือของไตฟาโคนตัวใหม่ทั้ง สาม ตัวเลยนะ เป็นคุก เป็น skin ระดับ epic นะครับ ของน้ำลูกพรุน แคปไซซิน แล้วก็กาเวียมันนะครับ มาครบเลย อันนี้จะเป็นตู้สุ่มพิเศษนะครับ เพิ่ม rate แล้วก็จะมีเพิ่ม skin นะครับ epic ของทั้ง สาม ตัวที่เข้ามานะครับ ก็คือของตัวที่มี candy พิเศษนั่นแหละ มีลาเต้ มีมาล่า มีมาร์แลนนะครับ อันนั้น concept นี่ก็คือชูไปทาง สามท่านนี้นะครับ น่าสนใจมากนะ ลาเต้ก็น่าจะทำทีมพิษได้ หมาล่าก็ทำทีมไฟ มาแลนนี่ทำทีมแสง รวมถึงน่าจะเป็นแสงแบบคอลโจมตีด้วยนะครับ ปรับปรุง Kingdom Arena นี่ก็คือเป็น ยู ไอ ทั้งหมดเลยนะ เพิ่มหอเกียรติยศของ top ร้อยนะครับ ของ season ที่ผ่านมาก็คือดูได้ทุกคนทุก season เลยนะครับ ว่าใครอยู่ใน top ร้อยบ้าง แล้วก็ ในหอเกียรติยศเนี่ยถ้าเกิดคะแนนเท่ากันจะดูว่าใครพิชิตถึงอันดับนั้นได้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมีการแสดงข้อมูลของทีมที่ชนะในการต่อสู้ครั้งสุดท้าย เหมือนกับว่าเอามาเป็นตัวอย่างว่า top ร้อยเนี่ยเขาใช้ทีมอะไรนะครับ เป็นหลักได้ แล้วก็จะไม่เปิดเผยข้อมูลของทีมป้องกัน ปรับปรุงหน้าจอเตรียมการต่อสู้นะครับ ซึ่งจะแสดงผลข้อมูลทีมตัวเองและทีมตรงข้าม ปรับปรุงหน้าจอโหลดนะครับ ปรากฏภาพของเหล่าคุกกี้ที่เข้าร่วมการต่อสู้ แล้วก็หน้าจอโหลดในการปรับปรุงนี้จะปรับใช้ที่ทั้ง arena แล้วก็ศึกกระชับมิตรก็คือสู้กับ เพื่อนนะครับ การปรับปรุงของหน้าผลการต่อสู้นะครับ คุกกี้หนึ่งชนิดที่ส่วนร่วมมากที่สุดในการต่อสู้จะถูกเลือกให้เป็น ให้แสดงในหน้าผลการต่อสู้เมื่อชนะก็คือเมื่อชนะปกติจะเป็น ชนะห้าตัวนะครับ อันนี้เหมือนกับว่าน่าจะชูลงว่าใช้ตัวไหนบ่อยที่สุด เป็นตัวนั้นนะครับ เป็นหน้าจอปิดตอนที่เราชนะนะ แล้วก็เพิ่มข้อมูลการดู tier ปัจจุบันแล้วก็ tier ถัดไปนะครับ โดยระดับ Master ห้าขึ้นไปนะครับ จะแสดงอันดับปัจจุบันที่ในบริเวณดังกล่าว อันนี้ความหมายก็คือว่าเราสามารถดูได้ว่าแต้มปัจจุบันของเราอะถ้วย arena เราอะ ใกล้จะแตะ tier ถัดไปหรือยังนะครับ แต่ปกติถ้าเพื่อนๆจำได้นะ เราจะไม่มีทางรู้ว่า ถ้วยตอนนี้มันใกล้ถึง tier ถัดไปหรือยังนะครับทำให้เราแบบไต่ไปแบบไร้จุดหมายนะ อันนี้ก็คือจะแสดงแล้ว ที่สำคัญก็คือพอ Master ห้าขึ้นไปอ่ะจะแสดงอันดับนะครับที่เราอยู่ในในระดับนั้นด้วย สมมติเราเป็นที่ที่ระดับที่ห้าใน Master ห้าก็คือแสดงว่าเราใกล้จะแตะ Master สี่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดูข้อมูลอย่างละเอียดของหน้าจอการต่อสู้ทั้งหมดได้นะครับ แล้วก็ใน การเติมตั๋ว Arena เนี่ยปกติอ่ะมันจะเติม auto ให้เฉพาะการซื้อด้วยเพชรนะครับ แต่ทีเนี้ยมันจะมี auto แบบจากการซื้อด้วย mileage ให้ด้วย โดยจะจำกัดนะครับ ซื้อครั้งหนึ่งได้ไม่เกินสิบครั้ง แต่ว่าก็จะไม่จำกัดการซื้อสูงสุดนะ เหมือนกับว่าพอเราตีจนตั๋วศูนย์แล้วไปเผลอตีอย่างเงี้ย แทนที่แบบไม่มีตั๋วมันจะบังคับให้ซื้อด้วยเพชรเราก็สามารถซื้อด้วย mileage ได้นะตอนนั้นเลยนะครับทำให้ไม่ต้องเสียเวลาไปหน้า mileage อีกครั้ง แล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับ ขอท้า Mission Arena เป็นกิจกรรมที่เหมือนกับว่าเพิ่มขึ้นมาเพื่อได้รับรางวัลเพิ่มเติมนะ ทั้งโปรไฟล์พิเศษตัวเพชรนะครับ แล้วก็สิ่งตกแต่งเจ้าตูบเจ้าตูบเค้กนะครับ อ่ะก็รวมๆแล้วก็คือจะปรับโดยข้อมูลโดยรวมของ Arena ให้มันดีขึ้นนะครับ ละเอียดขึ้น สะดวกขึ้นนะครับ แล้วก็รวมถึง mission ที่ทำให้ทำให้เราเก็บพวกรางวัลต่างๆได้มากขึ้นอีกนะครับ ก็น่าจะเหมือนกับว่ากระตุ้นให้เราเล่น Arena มากขึ้นนั่นแหละ เพราะว่าไตรพาโคนยังไม่จบนะครับ เหลืออีกสี่ season ก็จะเน้นไปที่ตัว Arena อ่ะมาถึงไตรพาโคน part สองนะครับ ก็ตามที่เขาประกาศเรื่องการแก้ไขนั่นแหละ part สองจะมีทั้งหมดสี่ season นะครับ แล้วก็ข้อมูลทั้งหมดก็จะเหมือนกับที่มาอธิบายเลย ลดช่องว่างนะครับด้วยการที่ ปรับคะแนนนะครับเพื่อความเหมาะสม แล้วก็ในกรณีที่คนที่ คัดสรรแล้วเรียบร้อยเนี่ย แล้วไม่เล่นเลยนะครับ ก็จะไม่ถูกนับคะแนนนั้น รวมไปถึงก็คือศึกชิงธงนะครับ อันดับ top เนี่ยอันดับที่หนึ่งเนี่ยจะได้รับธงเป็นมาตรฐาน แต่ว่าอันดับสองอันดับสามจะได้ธงเพิ่มขึ้น ทำให้แข่งการแข่งขันน่าลุ้นมากขึ้นนะครับอ่ะเราก็ต้องไปรอดูกันอีกทีนะค่อยมาวิเคราะห์กัน แล้วก็เพิ่มเติมเหมือนเดิมนะครับ ร้านไมเลด จะมีคุกกี้รสบุพายให้แลกกันแล้วนะ แล้วก็โซเชียลจะมีการเรียงลำดับของรายชื่อเพื่อนนะครับ สามารถจัดการได้ แบบว่าประมาณเหมือนกับว่า เรียงลำดับได้ว่าเพื่อนคนไหนเป็นเพื่อนแบบ top ใน สามสิบ คนนะครับ อะไรประมาณนั้นแหละ ไม่มีอะไรมาก นอกจากนี้ก็จะมีการปรับเพิ่มเติมของมินช็อกโก้นะครับ ทั้งพลังโจมตี ป้องกัน แล้วก็ชีวิตนะครับ ไม่เยอะมากนะ ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอันนี้เท่ากับว่ามีแนวโน้มอย่างมากนะที่ทีมตีไวเดิมอาจจะกลับมานะครับ เพราะว่ามินช็อกโก้ก็เป็นตัวหนึ่งในทีมตีไวนะครับ อาจจะรวมไปถึงพวกไลแลกอะไรพวกนั้นได้นะ ต้องมารอดูกันนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยที่ตัวชูโรงที่น่าสนใจก็คือทีมตีไวน่าจะกลับมาแน่ๆแหละ เพราะการเพราะการ กับไอ้เพราะการเพิ่มเติมของกวียมันที่เป็นสายตีไวนะครับ แล้วก็แคนดี้มาสแตนนะครับ ถือว่าน่าสนใจมากนะสำหรับการอัปเดตครั้งนี้ก็ต้องมารอดูรอชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ หลังอัปเดต ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดติดตามสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ